ครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะแนะนำให้พวกเราได้รู้จักกับแหล่งข้อมูลนะครับเพราะว่า ก็เอ่อเป็นผมคิดว่ามันสำคัญมากๆนะครับแหล่งข้อมูลที่เราใช้กันนะครับเราก็จะเรียกเขาว่าเป็น Open Data นะครับแหล่งข้อมูลเปิดนะครับคำว่าเปิดมันคืออิสระแหละนะครับก็คือ เป็นฟรีนะครับเปิดฟรีอิสระนะครับสามารถใช้ได้นะครับก็เอ่อเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยนะครับเอ่อ data dot go dot th นะครับ สองหมื่นแปดพันเก้าสิบสาม ชุดข้อมูล นะครับก็เอ่อ มี มีข้อมูลที่หลากหลายมากๆนะครับเนี่ยครับที่ดาวน์โหลดกันสูงสุดก็คือโควิด สิบเก้า นะครับ ข้อมูลพิกัดแลดลองนะครับ ห้าหมื่น สังคมวัฒนธรรมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ หกหมื่นแปดพัน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าอย่างอย่างกรณีที่เรากำลังตั้งคำถามอะไรบางอย่าง นะครับ กรณีที่เราตั้งคำถามอะไรบางอย่างเราก็มาถึงแล้วก็เนี่ยครับเรามาถึงก็หาชุดข้อมูลนะครับอย่างกรณีของผมก็คือเอ่อเสียชีวิตนะครับผู้เอ่อเนี่ย นะครับเสียชีวิตจราจรอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็ค้นหาไป นะครับ ค้นหาชุดข้อมูลนะครับสักครู่นะครับรออ่ะนะครับก็มีอัตราผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะครับข้อมูลผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนน นะครับอันนี้จากระบบครามนะครับ ผู้เสียชีวิตจากจราจรทางบกนะครับก็จะบอกชนิดด้วยนะครับผู้เสียชีวิตจากการควบคุมไฟป่าประชากรเสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะครับเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนนะครับผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า นะครับอันนี้คือผู้เสียชีวิตจากสามฐาน หกหมื่น กว่า หกหมื่น กว่าวิวนะครับซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจนะครับ นะครับเอ่อ อ่ะนะครับ เนี่ยนะครับก็ลองดูนะครับก็จะเห็นว่าอ่ะ ข้อมูลต่างๆพวกนี้นะครับผมก็จะดูว่าอ่ะ นะครับ เสียชีวิต นะครับ อุบัติเหตุอ่ะผมไปคลิกอุบัติเหตุนะครับ นะครับ ก็จะพบว่าอ่ะมีจราจรทางบกนะครับ เสียชีวิตจากถนนนะครับอันนี้ก็คือเป็น ฐานข้อมูลแต่ละฐาน นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไป เอ่อ ทำให้ดูนะครับในในเอ่อไปเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ ไปดู นะครับเอ่อ อ่า นะ ครับ เอ่อ อ่าอันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น Data ที่ผมเอามาใช้นะครับนะครับ ในเป็นตัวอย่างของพวกเรานะครับนะครับ ก็ลองเข้าไปดูนะก็จะเห็นว่าอ่ามีเขาก็จะบอกว่าอ่านะครับมีการดาวน์โหลดข้อมูลไปใช้นะครับ ดาวน์โหลดข้อมูลไปใช้ ก็เป็นข้อมูลที่อัปเดตเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เราก็กดปุ่มนี้เลยเลยนะครับ ไฟล์ก็จะถูกดาวน์โหลดมานะครับ อันนี้ของ data dot go dot th นะครับ มีแนะนำอีกอันหนึ่งครับ Data Catalog ของสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับ ก็สามารถ search ได้แต่ว่าอันนี้เขาจะมีอยู่ เจ็ดร้อยสิบ ข้อมูลนะครับ อยากได้อะไรล่ะนะครับ การท่องเที่ยวและกีฬานะครับ หรือว่าจะเป็นเอ่อ เอส ดี จี นะครับเอ่อสุขภาพนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะนะครับ สถิติเทคโนโลยีและการสื่อสารนะครับ มีถึง สี่สิบสอง ชุดข้อมูลนะครับจำนวนสถานประกอบการจำนวนคอมพิวเตอร์ในสถานประกอบการนะครับจำนวนสถานประกอบโอ้โหเนี่ยครับนะครับ นี่คือการสำรวจโดยสำนักงานสถิตินะครับ มันก็จะมีอะไรที่เป็นทางการด้วยอะไรหลายอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองดูนะครับข้อมูลต่างๆพวกนี้นะครับ แล้วก็แหล่งสุดท้ายที่จะแนะนำคือ Kaggle นะครับ คือเป็นเอ่อ community ที่ยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับ คือข้อมูลตรงนี้เยอะมากนะครับ Dataset มหาศาลนะครับ แล้วก็เวลา Dataset เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแนะนำให้รู้จักกับเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ อย่างเช่นเอ่อ Google Colab นะครับ ที่เราสามารถใช้ได้นะครับ ก็เอ่อเนี่ยครับ แล้วก็เขาก็จะทำเป็นโน้ตบุ๊กไว้ให้เลยนะครับ เนี่ยครับ Bitcoin นะครับ Bitcoin เอ่อ Fruit สามร้อยหกสิบ นะครับ มี Image นะครับ เนี่ยครับ เก้าหมื่น กว่า Image นะครับ นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเอาไป train นะครับ International Football Result นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ นะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับ นะก็ถ้าใครสมมุติว่าเราอยากรู้นะครับ ก็ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับ นะครับก็น่าสนใจมากเหมือนกันเลยนะครับ นะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยเขาก็จะมีข้อมูล เอ่อ เรียกว่าบางส่วนให้เรานะครับ ที่จะแสดงให้เราได้เห็นอยู่บ้างนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ นะครับ เอ่อ International Football นะครับ ก็จะเป็นระหว่างประเทศนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เราก็คงอยากรู้ว่า อ่า นะครับ เอ่อ มีมีประเทศอะไรบ้างนะครับ นะอันนี้นะครับ นะครับก็ เอ่อ นะ โอเคนะครับนะครับ ก็จะเห็นว่ามี สี่ ชุดข้อมูล นะครับ former former names นะครับ แล้วก็จะมี นี่นะครับ นะครับ ถ้าอยากจะดาวน์โหลดก็ไปดาวน์โหลดนะครับเอ่อก็จะมีดาวน์โหลดผ่าน Kaggle Hub นะครับ หรือว่าเอ่อ Dataset เป็น zip เลยนะครับ ก็มีนะครับ ก็สามารถจะใช้ได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็คงเห็นแล้วนะว่าแหล่งข้อมูลที่เราจะสามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นแหล่งข้อมูลแบบเอ่อของตัวเองนะครับ นะ ผมยกตัวอย่างเช่นตอนนี้นะครับสิ่งที่พวกเราน่าจะอยากรู้ผมคิดว่าไม่น่ามีนะ นะครับ ก็คือเอ่อ คุณภาพอากาศนะครับ นะครับอ่ะมีนะครับ อันนี้จะจาก พี เอ็ม สิบ นะครับ พี เอ็ม สิบ จริงๆก็หา พี เอ็ม สองจุดห้า ได้เหมือนกัน นะอันนี้ก็อันนี้จากกรุงเทพมหานครนะครับ เป็น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ นะ นี่ นะครับ ก็จาก ตรวจวัดคุณภาพอากาศตามที่ต่างๆนะครับ ซึ่งเอามาใช้ได้นะครับ เอามาใช้ได้นะครับ ผมคิดว่าน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับข้อมูลชุดต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็จะมีบางทีก็จะมีเครื่องมือให้พวกเราดูได้ก็มีนะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นกราฟได้ก็มีนะครับ ก็ลองเอาเดทลากมาไว้ที่แกน x นะครับ อย่างนี้ นะครับ แล้วก็เอา ข้อมูลมาแสดงแกน y นะครับ เป็นต้น นะ นะครับ เอ๋จริงๆควรจะขึ้นเอ่อ เอา ข้อมูล average ประจำวันเป็นต้น นะครับ อ่ะหายไปเลยนะครับ <laughs> อ๋อไม่เป็นไรนะครับเอ่อพวกยังไม่ถึงจังหวะที่เราจะเป็นคนมานั่งทำสิ่งต่างๆเหล่านี้เนาะนะครับก็อันนี้เปิดให้ดูว่าเขามีเครื่องมืออะไรให้เราใช้บ้างแล้วกันนะครับ โอเคนะครับก็อยากลองก็ดาวน์โหลดมาดูนะครับเนี่ยครับ มีการดาวน์โหลดจะเลือกอันไหนมาก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับก็เนื้อหาของ part นี้นะครับสำหรับ ช่วงของการแนะนำกระบวนการทางด้านวิทยาศาสตร์ข้อมูลก็มีเท่านี้นะครับ ครับขอบคุณครับ